ส่วนอีกคู่นะคะมีการแข่งขันในเวลาเดียวกันค่ะ คือ เอฟ ซี เปอร์โตพบกับลิเวอร์พูล ความพร้อมของเปอร์โตนะคะจะยังไม่สามารถใช้งานสองตัวเก่าอย่างเปเป้แล้วก็มาซิซินได้เนื่องจากอาการบาดเจ็บ แต่ในช่วงที่ผ่านมานะคะยังคงรักษามาตรฐานในเกมที่อยู่ในลีกในอันดับสอง ส่วนทางด้านลิเวอร์พูลนะคะ ความพร้อมก่อนเริ่มเกมจะยังไม่สามารถใช้งานฮาวิเอเลียสที่ข้อเท้าหักได้ รวมถึงคันทาร่าค่ะที่เพิ่งจะได้รับอาการบาดเจ็บทำให้ไม่มีชื่อลงในเกมนี้แน่นอนแล้วนะคะ ส่วนตัวหลักอื่นๆยังฟิตพร้อมดีสามารถเรียกมาใช้งานได้เลย ผลงานล่าสุดนะคะของทีมลิเวอร์พูลนะคะก็ทำได้เพียงเสมอน้องใหม่ไฟแรงอย่างเบรนท์ฟอร์ดไปแบบสุดมันนะคะในช่วงที่ผ่านมาไปสามประตูต่อสาม ส่วนในรายการนี้นะคะก็เฉือนเอาชนะเอซีมิลานไปได้อย่างบุดหวิดค่ะ อยู่ที่สามประตูต่อสอง แล้วก็ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม บี นั่นเอง